สวัสดีจ้าพี่น้องพ้อกับยายนีอีกแล้วจ้ะมื้อนี้มื้อนี้ยายนีสิพามาลาบปลาตองสู่กินพี่น้องแซ่บๆจ้ะได้ปลาตองมาร้านเอามาให้ มาพี่น้องมากินข้าวนำยายเนจ้าแล้วแหละลาบปลาตองใส่ดีงัวพี่น้องเบิ่งแน่ผักลวกผักอิหยังก่อนลุงวี
ผักเหนียง
ผักเหลียงยอดผักเหลียงเดี๋ยวไปผัดใส่ไข่นะจ้ะพี่น้อง
หอมแซ่บ
ลุงวีเพิ่นให้ลวกเพิ่นน่ะแซ่บแซ่บเพิ่นน่ะพี่น้องป้าป้าจ้ะกินข้าวนำกัน
ลวกเลยหวาน
มันแม่นแนวมันอยู่บ่สัว
ว้าว ขอบคุณครับยาย
มามาพี่น้อง
ก็ของแซ่บแซ่บของยัง
กินข้าวนำกันจ้า แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ มันเป็นธรรมดาได้
ข้าวนำกัน
ลวกของยังแซ่บของยัง อืม
แซ่บบ่ลุงวี
แซ่บ
ครั้งแรกเด้อสิกินอันผักลวกอันนี้
เขาจังว่านั่นแหล้ว
มันใบมันใบแก่ซื่อ้ๆลองสูบใบอ่อนๆหวานลงเลย
อืม โอ เออ อันเคยกินแต่ผัดใส่ไข่ลุงวี
พัดจะไข่
แม่นผัดใส่ไข่ก็แซ่บเด้อ
ตั้งกับพัดจะไข่
เออ
เขาลวกกินกับน้ำพริกกะปิ
อืมแซ่บ
ใบอันนี้นะ แนวมัน
อร่อยเนาะ
ผักเหมือนคนบ้านเฮาเหรอซัว
เขาเจ้าเฮ็ดบ้านพี่น้องเอ้ยจังว่าเสียงดังหน่อยจักหน่อย
นี่ ผักผักเหมือนคนบ้านเฮานี่
ผักเหลียง
นี่
พัดพ้นหมดตัวของบริษัทพักหนอพักอันนี้กิน
เนาะฝนตกเด้อพี่น้องฝนตก
อืม คือพักหนอตัวผู้มากิน
ตกอยู่มือตัวมือ มันตกบ่ขาดแล้ว
ผักหนอกถั่วพูเนาะ
อืม
แต่สิแซ่บเลย นี่ก็ได้เลยละเอ้า
คิดเอา
อืม กินไปสักก่อน
ไปส่วนมาได้ก็ไปส่วนได้มันก็พูดเต็มเลยเนี่ย
ทุกอย่าง
อืมใช่
อืม คนเลยก็แต่ตกดี อืม
อืมกินใบนี่แหล้ว แซ่บอันนี้
ผักกันทกบ้านเฮาก็หากินยากเลยเด้อ
มีบ่มีคุณมือ
มีอยู่บ่
อืม
น่าข้อยว่าอยู่
นี่บอก
บ่มี
อืม เป็นห้องในสวนบ่มี
ผักเหมือนคน อืม
อืมแซ่บพี่น้องเอ้ยสุดยอด
มีกะ บ่มี
โอ้แซ่บเลย
อืม
แซ่บมันใส่ดีมันรสแซ่บ
อืม ผักเหลียงก็แซ่บมันๆเนาะเนาะลุงวีเนาะ
เออมันมันมันหวาน
โอ้เคยกินแต่ผัดใส่ไข่
ลวกเลย
อืม
ลวกกินกับคน
อืม จำไว้เด้อรวย
อืม
แซ่บๆผักอันนี้
อืมแต่ว่าใบแก่แบบบ่ต้องซื้อใบอ่อนๆมัน
อืมใบแก่ก็แซ่บอยู่ได้ในอย่างเนาะมันดีอืม
บ่ใบอ่อนมันหวาน
อืม อืม
ใบแก่มันหยาบ
อืม
อืมแซ่บเลย
ฝนตกพี่น้องเอ้ยตกซุมื้อซุมื้อ
ตกบ่มีวันเว้นวัน
แม่น
มาเด้อเขียวเอ้ย
<laughs>
กี่เธอมาเด้อ
อืม แน่นอนเลย
อืม
อร่อยเนาะ
ผมผม
อืม
ตอนแรกบ่ขมปานใดดอก
อืม
บ่มีรสขมเลย
ลุงวีให้ใส่อันดีอีกแล้วป่ะใส่อีกหน่อยแล้วป่ะ
เนาะ
อืมเขาก็เลยใส่
มันขมบ่สิ มันขมบ่
ผมเลย
บอพอดีแซ่บ
อืม
ใส่ดีงัวพี่น้องมันก็เลยแซ่บ
แซ่บเลย
ครั้งแรกของยายนี่เด้อนี่ที่ใส่ดีงัวลาบปลาตอง
อืมลาบหยังใส่ดี้มันก็แซ่บเบิด
โอ โอ้
ว่าจะมีดีใส่
โอ้ บาดแต่ลาบให้ไหมลุงวี
อืม
โอ้
ลาบงัวลาบปลา
โอ้
ลาบหยังก็สั่ง
อืม
ใส่ดีบานกินกับผักห้วยนี่เห็นบ่นี่
อืม
ทานลงเรื่อยๆแล้วผักก็ได้
อืมแซ่บเลย
อืม
ให้พาใส่ตัวน้องตัวหนงเด้เนี่ย
ลวกเบิดกินบ่เบิด นะ
ให้พาใส่ดีตัวน้องตัวหนงเด้เนี่ย
อืมอืมของแท้ของแท้
บ่เสือปันใดเลยเด้อ
อืม อืม
เนื้อของแท้
กินซื่อๆดอกอยากเขา
เลย
แซ่บ
อืม
มันต้องแซ่บ
แซ่บดีเด้อสู
อืม กินสองรอบเลยได้ไหมเนี่ยแซ่บ
แต่ซื้อก็ยังมาแซ่บด้วย
แซ่บแม่
กูกินทีแรกว่าอันนี้คือคมคมว่า
โอ้
ได้แบบว่าจับดีนัว
ครับผม
อืมอืม
ผมไปนิด
อืม
ให้มันคมสิแหละ
อืมไม่ต้องแซ่บ
อืม คิดถึงลาบงัวเลย
อืม
เดี๋ยวมื้อใดว่างๆให้มันแบบว่าลงตัวซะก่อนนะเฮ้ยเนาะ
อืม
อืม
อันนี้มันบ่ทันได้ลงตัว
มันใหญ่มาใหม่
อืมย้ายบ้านใหม่พี่น้องมันก็เลยยาก
เป็นยังไงวะ
อืม ติ๊บข้าวก็ยังบ่ทันได้มีมีอยู่สองหน่วยบ่ทันได้จัดการ
มีอยู่บ่ไทย
อืมมีอยู่บ่ใส่ โอ้ยแซ่บคักพี่น้องเอ้ย
เจ้ากองเขามาตั้งไว้ครับ
อืม
บ่ใส่ก็มาตั้ง
อืม <laughs>
นี่เรามันจัง
บอกไป
มันจังดูดี ไปกินข้าวเหนียวแม่
อืม
กินข้าวเหนียวไปใส่กะละมัง
เออ
กินสมัย
เอาที่มันง่ายๆซะก่อน
เอาแบบสมัยใหม่
อืม
เชื่อใบบ่ได้ดอก
ต้องผสมใส่กล่อง
บ่มีแขว
อืม
ไว้กิน
แซ่บผักเหลียง
อืม
ลวกผักเหลียง อืม
ไปเก็บมาโรงเรียนใช่ไหม
ไอ้กูไปซื้อยี่สิบบาทมึง
ซื้อ
อ๋อ
ซื้อมาสองหมัด
มันจะมี
อืม
กูก็เลยจะกล้าเก็บของเขา มันมีซองกำกูเลยเอา
อืม มันละสิบบาท
เอาไว้นี่แหละมาแต่วัดเดียวมาเอากู
อืม
เอาหมดเลยเหรอเราแบบว่าเบิร์ดนี่แล้วมา
อืม
โอ้กินเป็นเนาะแกว่า
โอ้
ว้ายเป็นว่ะ
อืม ปานเมื่อเช้าไปซื้อกล้วย ซื้อกล้วยไข่นะหวีละสิบบาทถูกถูกพี่น้องบ่เคยได้กล้วยหวีละสิบบาทมีแต่ยี่สิบห้าสามห้า
อืม เพราะตามปกติกล้วยไข่
เอาเบิดซะสองหวีละสองหวี
กล้วยไข่มันอยากแซ่บมันอยากแพง
เอองามคือหยังนี่ เนาะ
อืม
สวยมาก
อืม
เขาเบิดละบอกได้เฮ้ยอืม
แก้วปลาแดกเขาเป็นอะไร
มี
โอ้ยบ่จะมาจับ
แจ่วบักกอก
เออมาจับเลย
เอาไหมเออเดี๋ยวเรา
เอาอยู่บ่
เราก็ไปเอาเลย
เออ เอาแจ่วบักกอกพี่น้องแซ่บแซ่บคือกัน อืม แซ่บ
นี่ถ้ากินกับ นะ
อืม
แต่มะกอกก็อร่อยเนาะ
อืม
มันแบบเปรี้ยวอยู่
อืม อืม แบบ
แจ่วบกกอกมันแซ่บคือหยังนี่แจ่วบกกอกหวานนะฮะ
อืม พี่น้อง เล่นอยู่บ่
กล้วยสุกอืม
ตอนไปแดกนำ บักกอกครับอืม
อ่าจำปลาแดกแล้วบัดนี้จำละจำจากนั้นมันก็บ่เข้มหรอกเพราะว่ามันขม
อืม
ขมดี
เออ
จำลองเบิ่งนี่แจ่วบกกอกนี่ตามมาจำมาจำลาบอันอืมบกกอกหวาน
บักกอกก็แซ่บแซ่บเนาะ แล้วบ่แซ่บแท้
น่ะ
อืม ลุงวีไปเก็บมาไว้ใส่ตู้เย็นใส่ตำบักหุ่งพี่น้องถุงซ้ำพี่ละ
มันหลาย
อืม แซ่บนำ เดี๋ยวมื้อได้สิตำบักหุ่ง
อืม
มื้อได้ละเดี๋ยวก่อน
อืม
อืมคุยกินอันยาเอ้ย
นี่ก็กล้วยกุ้งเล่น
อืม ปวดไข่
อืมจ้ำนัวคือหยัง
อืม เออ
มันมันบ่เข้มหรอกเพราะว่ามันมีดีบ่เข้ม
อืม
จ้ำอย่างนั้นก็บ่เข้ม
ท่านใส่ดีใช่ไหม
อืมกล้วยสุกมันก็กล้วยไข่
อันนี้กันเข้ม แม่น งามเนาะเลย
กล้วยไข่เลยนี่ บ่ไข่ซื้อซองไปกินบ่แหละ
<laughs>
กินเบิด
เอาไปกินสวนพี่น้องเอ้ย
เอออืมงามครับ
ไปติดตายางพากันไปติดตายาง
งามงามงามกล้วยไข่งาม
อืม ไปได้เครื่องมือคนก็ห้ำหัว
ฝนตกทุกวัน มีวันเว้นวัน
อืม จำเจียวบักกอกก่อนพี่น้องเอ้ยแซ่บแท้ บักกอกแซ่บ
ปลาแดกปลากระเดือดมันก็แซ่บ
อืม
ปลาแดกมันจะบ้านเฮาสิ
อืม
ตามกระปุก ปลาแดกเคี่ยวผักมาให้ตามปุก
อืม
แซ่บผักมาจำหน้า
ว่า บ่ทันได้เบิดเลยนะ
หืม
ปลาแดกบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
เขาผักมาจำหน้า เคี่ยวผักมา
โอ้ผักอันนี้ผัดลวกแซ่บเนาะ เข้ากันคักเนาะเลยเนาะ โอ
อืมมัน้ แนวมันนัว
มันเนาะ
อืมมัน
หรือกว่าทอดแต่ไข่
อืม
มีแซ่บอยู่
อืม
แต่ว่าเฮาเฮาซื้ออ่อนกว่านี้ได้เนาะ
อืมหมูอ่อนก็แซ่บเลยพอดียำเนาะ
อันนี้ บ่อนุญาตซื้อเอา
โอ้ อืม
บ่เคยกินดอกเฮาก็เคยกิน
อืม
โอ้มาเด้อประธานวีดเอ้ย อืมผู้เปิดโทรศัพท์ซุมื้อน่ะมาเด้อ
อืมอืม
มีข้าวอ้างประธานก่อน
อืม
ถึงท่านออกจากห้องแอร์บ่
จ้ะ
ก็เขาเลย
อืมห้องเอาเด้อ
กินเบิดเนี่ยสิพาน้องไปเล่น
อืม <laughs> ห้องเอาเลย
เนาะข้าวบ่กินจานเลยพี่น้องเอ้ย
แซ่บหลายเออบ่ได้เบิ่งฮอดจานข้าวหมู่
<laughs>
<laughs>
มาตะลุยใส่ลุยใส่
อืมแซ่บอีหลียอมรับว่าแซ่บอีหลี
ทางหัวเข่าเขาบ่กินจานแล้ว
อืม แซ่บแซ่บ แจ่วบักกอกก็แซ่บ
อืม
อืม
ไร้แก่ก็แซ่บเป็นแนวหนึ่งเนาะ
แม่น
อืม
อืม สุดยอด
เออลาบปลาเป็นเนาะใส่บีใส่อิหยังไปทั่วทีปทั่วแดน
เอาไปทำมัน
อืม
เนาะ
ยังไงอืมเอาไปกินกับลาบปลากว่า
แม่น โอ
อะไรว่าลาบปลาเราอะ
้
เกิดมากูก็หาก็เคยกินนำอยู่เด้อ
แม่น อืมครั้งแรกเด้อนี่รวย
โอ้
เอ้ยลูก
แซ่บคือความระเว้าอีหลี
ลูกผู้ชายประจำ
เว้ามากูอยากหัวเด้อบาด
อืม
ลูกผู้ชายประจำนั่น้
โอ ครั้งแรกครั้งแรก
มันเอาบ่ใส่ขมมันใส่พอ
อืม มันบ่มักขมเนาะ
มันพอหวานๆเนี่ยมันใส่
อืม อืม โหจังสิลวกสักสองกำให้มันเบิดซะเนาะผักเลียงก็ได้
เอ้ย
<laughs>
ลองเบิ่งกำเดียวซะก่อน
ก็ลวกกำเดียวบ่
พอเจอ
แซ่บพี่น้องเอ้ยลวกกินเด้อกับป่นกับแจ่วแซ่บๆ แซ่บอีหลี
มันคมบีซื่อนี่
อืม
ถ้ากินกับป่นปลาหวานไปอย่างนึง อืม
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าพี่น้องเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า
อืมคลิปนะ
สวัสดีจ้า
อืมโชคดี